สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปพิชยานามแดง ชั้นม ห้าทับหนึ่งเลขที่หนึ่งค่ะ
ดิฉันนางสาวกนิกาปาปจา ชั้นม ห้าทับหนึ่งเลขที่ สิบสอง ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ กล่องพลาสติกใส สีผสมอาหาร ไซลิงค์ หลอดแบบงอ น้ำเปล่า ขั้นตอนการทดลอง หนึ่ง หยดสีผสมอาหารให้จมอยู่ที่พื้นกล่องพลาสติกใส สอง วางหลอดให้ขนานกับผิวน้ำ จากนั้นจึงเป่าลม สาม สังเกตการเปลี่ยนแปลง
เมื่อมีลมพัดขนานกับชายฝั่ง รวมทั้งผลของแรงคอริโอลิส ทำให้มวลน้ำชั้นบนถูกพัดออกจากชายฝั่งในแนวตั้งฉากกับทิศทางลม มวลน้ำชั้นล่างจะเคลื่อนที่ขึ้นมาแทนที่มวลน้ำชั้นบน เรียกว่าการเกิดน้ำผุด เมื่อมีลมพัดผ่านผิวน้ำในทิศทางขนานกับชายฝั่ง รวมทั้งผลจากแรงคอริโอลิส ส่งผลให้น้ำชั้นบนถูกพัดเข้าสู่ชายฝั่งในแนวตั้งฉากกับทิศทางลม แล้วจมตัวลง เรียกว่าการเกิดน้ำจม
สรุปผลการทดลอง เมื่อเป่าลม สีจะยกตัวขึ้นด้านบน เมื่อสียกตัวขึ้นถึงผิวน้ำ สีจะเคลื่อนที่แยกออกจากกัน โดยสีบางส่วนจะเคลื่อนที่เข้าหาขอบกล่องด้านที่เป่าลม ในขณะที่สีส่วนใหญ่จะเคลื่อนที่ไปตามทิศทางลม และชนกับขอบกล่องด้านตรงข้ามที่เป่าลม จากนั้นสีจะจมลงด้านล่าง